สวัสดีครับ ผมวสันต์นะครับ วันนี้จะพามาดูปั๊มลมนะครับ พอดีมีลูกค้าหลายๆคน มีคำถามเข้ามาครับ เมื่อก่อนนี้เขาใช้ปั๊มลมอะไรก็ได้ ปลาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ก็ พอเริ่มเลี้ยงไปใส่ปลาไปแน่นปลาเยอะเกิน รู้สึกว่าปลาจะกินอาหารไม่ค่อยเก่งโรคเริ่มมาแล้ว แล้วก็แอมโมเนียในน้ำจะเยอะขึ้นเพราะออกซิเจนในน้ำมาต่ำลง ผมว่า ถ้าเกิดเรามีปั๊มออกซิเจนนะครับช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำให้ได้สูงขึ้นเนี่ย จะทำให้ปลาเนี่ยกินเก่ง ไม่เป็นโรคง่ายนะครับแล้วก็อัตราการโตเนี่ยดีเราสามารถใส่ปลาแน่นๆได้นะครับ ก็ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ SB 12,000 นะครับตอนนี้ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นสินค้ายอดนิยมนะครับ มีความต้องการของลูกค้าเนี่ยสูงเลย เดี๋ยวผมจะมาลองทำให้ดูนะว่าเป็นยังไง ก็ เจ้าตัวนี้ก็เดี๋ยวผมลองดูให้นะครับ ใช้ไฟบ้านนะครับ กินไฟบ้านแล้วก็ มี กินไฟแค่4 วัตต์เองนะครับ น้อยมากกับวันหนึ่งไม่ถึง1 บาทนะครับวันละไม่ถึง1 บาทนะครับในราคาไฟปกติไฟบ้านนะครับ เนี่ยครับตัวนี้4 วัตต์เองถ้าเกิดเราคำนวณแล้วเนี่ยจะไม่ถึง1 บาท แล้วก็มี2หัวนะครับ ให้กำลังลมนะครับ 6.5 ลิตร ต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ให้กำลังลมจุด 6.5 ลิตรต่อนาทีนะครับก็โอเคนะถือว่ากำลังลมดีเลยนะครับ แล้วเป็น2หัวถ้าเกิดเราคูณ2เข้าไปก็ได้ประมาณ13 ลิตร ต่อนาทีนะครับตัวนี้ ก็โอเคครับรายละเอียดก็มีนะมีปรับ high low ได้นะครับถ้าเกิดปลาเราแน่นมากเราก็ปรับที่ high ไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดปลาเราบางตัวมันไม่ค่อยชอบ ออกซิเจนแรงๆเราก็ปรับ low ไว้นะครับสามารถปรับได้ตัวนี้ มี2ท่อนะมี2ทาง แล้วก็รายละเอียดชิ้นงานเท่าที่ผมดูนะโอเคนะมีที่แขวน สายไฟก็ยาวอยู่นะเดี๋ยวลองดู สายไฟก็ยาวโอเคแล้วครับ โอเคช้าหน่อยปึ๊บ ก็โอเคนะครับสายไฟดู เดี๋ยวผมมาลองกำลังลมให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้เสียงประมาณนี้เป็นโลอยู่นะครับ เสียงประมาณนี้นี่อันนี้เป็น เนี่ยประมาณนี้ ก็โอเคนะครับลมก็แรงอยู่นะครับ นี่อันนี้เสียงของลม เดี๋ยวก็ใส่สายไปนี่เสียงจะเงียบเลยตัวนี้เงียบดีมากเลยนะผมมองดูแล้วเงียบเลยอะ โอเคเลย เดี๋ยวผมลองใส่ ใช้คู่กันกับ สายออกซิเจน สายปกติครับสายออกซิเจนของปลาสวยงามสายปกติเลย ก็ใส่ปกตินะครับ สายออกซิเจนปลาสวยงามไซส์4 มิลใส่ปกตินะครับ เดี๋ยวลองให้ดูว่าเป็นยังไง แล้วก็ลองมาตัดประมาณนี้ ตัวนี้สามารถแยกได้นะครับแยกได้หลายหัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองต่อให้ดูก่อนคร่าวๆประมาณนี้ อันนี้ใช้กับหัวทราย ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือเราจะใส่2หัวนะครับถ้าเราจะใส่4หัวก็ได้นะครับมันสามารถแยกเพิ่มได้นะครับตัวนี้ แยกเพิ่มเป็น4หัวก็ได้ เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ตัวข้อต่อตัวนี้ฟึบ ตัวข้อต่อตัวนี้ฟึบ ตัวนี้เราตัดสายเพิ่มไป ต่อประมาณนี้ นี่ ตอนนี้มันก็จะได้ออกมาเป็น4ทางนะครับ เดี๋ยวผมใส่หัวไซส์ให้ดู นี่ก็ได้ออกมาประมาณนี้ ตอนนี้ออก2นะครับ ตอนนี้ตรงนี้ออก2แล้วก็มาแยกใส่หัวแยกตรงนี้นะครับอีก2นะครับ เป็น4เห็นไหมครับอันนี้สามารถไปได้4หัวแต่ว่าถ้าให้ดีนะผมแนะนำให้ใส่วาล์วปรับกลางสายนะครับ ใส่วาล์วปรับ ตรงนี้ ใส่ตรงนี้นะวาล์วปรับกลางสาย ข้อดีของวาล์วปรับนะครับข้อดีของวาล์วปรับตัวนี้นะครับพอเวลาบางทีเราตัดข้างนี้สายข้างนี้ยาวสายข้างนี้สั้นลมจะออกไม่เท่ากันนะมันจะไปสายที่สั้นเนี่ยลมจะออกตัวนี้เยอะกว่าเราก็รีตัวนี้ให้เบาลง ตัวนี้มันเปิดปิดได้นะครับเราก็รีตัวนี้ให้เบาลงแล้วก็ไปเปิดตัวนี้ให้แรงสุดลมก็ได้ออก balance เท่าๆกันทั้ง4หัว ลมก็จะออกเท่าๆกันนะครับมันก็จะทำให้เพิ่มออกซิเจนในน้ำปลาของเราเนี่ยได้พื้นที่เท่าๆกัน อันนี้เดี๋ยวมาลอง test อันนี้เดี๋ยวลองมา test ลมให้ดูนะครับ ว่าลมแรงประมาณไหน อันนี้เป็นตู้ 48 นิ้วนะครับ น้ำก็สูงประมาณ 50 เซนนะครับ ตู้ประมาณ 48 นิ้ว อันนี้ลมก็ออกประมาณนี้นะครับ ได้ลมอัตราลมออกซิเจนในน้ำเยอะเลยนะครับ ผมว่าเพิ่มออกซิเจนในน้ำเราได้ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้มันเป็น2หัวนะ เดี๋ยวผมลองปรับให้เป็น4หัวให้ดู อันนี้ผมตั้งไว้เป็น2หัวนี่ผมลองปรับเป็น4หัวนี่นะ นี่เปิด4หัวเลย นะ4หัวกำลังลมก็ยังเหลือๆอยู่เลยนะครับ อันนี้เป็น4หัวแล้ว เพิ่มออกซิเจนในน้ำได้ดีเลยนะครับ กินไฟวันหนึ่งไม่ถึง1บาทนะครับ ใช้ไฟบ้าน ผมว่าโอเคเลยนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ เราลองเบาเป็น2หัวใหม่อีกทีนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเบาเป็น2หัวก็โอ้โหแรงเลยครับ อันนี้ผมใส่ท่อแยกเป็น4หัวนะจริงๆแล้วสายจริงๆแล้วเขามีแค่2รูนะครับตัวนี้ ออกมา2แต่ว่ามันสามารถจะแยกใส่ท่อแยกนะครับ แล้วก็ใส่วาล์วปรับ นะครับใส่ท่อแยกก็ใส่วาล์วปรับ แบ่งมาเป็น4ทางได้เลยนะครับ ลมเหลือๆเลยนะครับ ช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำได้ดีมากเลยนะครับ นี่ โอเคเลยครับ ปลากินไม่เก่ง มีปัญหาเรื่องน้ำเสียง่ายออกซิเจนในน้ำต่ำเกิดแอมโมเนียเยอะนะครับปลาเป็นโรคง่ายนะครับ ถ้าเกิดออกซิเจนในน้ำไม่พอนี่อัตราการโตของปลาก็ไม่ดีนะเพราะว่ากินไม่เก่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดปัญหาเรื่องของออกซิเจนในน้ำไม่พอปลาเนี่ย ไม่ค่อยโต กินไม่เก่งแล้วก็เป็นโรคได้ง่ายครับ ต้องใช้เลยนะครับเพิ่มออกซิเจนในน้ำเนี่ยให้สูงขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าออกซิเจนในน้ำเราต่ำลงไป ก็ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับถ้าเกิดใครมีปัญหาแบบนี้ แนะนำเลยนะครับตัวนี้ ก็ ฝากด้วย SB ตอนนี้กำลังนิยมนะ SB 12,000 นะอย่าลืมนะ SB 12,000 กินไฟไม่ถึง1บาทครับผม ถ้าชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ก็ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ก็ไปก่อนครับไว้เดี๋ยววันหน้าจะมารีวิวให้ใหม่นะครับฝากติดตามนะครับเดี๋ยวยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างครับที่จะต้องใช้ในปลาสวยงามอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมพามาดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ